โอเคนะทุกคนพร้อมนะ ผมจะให้ดูแล้ว one more ใช่ one more chance time one more time นะทุกคน again again again
ถ่ายตรง นี้เลยเหรอ
ตรงนี้แหละเดี๋ยวพี่ยามหันมาตรงนี้ตั้งกันไปกัน
เร็วไปไว้ โอเค
ได้เลยเหรอตั้งแต่ตรงนี้
ก็จะแบบแอ๊กแอ๊กแป๊บหนึ่ง
เอาทุกคนมา
พี่อาร์มเอาขึ้นมาให้หนูด้วย หนูจะลบแป๊บหนึ่งตัวเด้ง
ไม่เด้งหรอกอันนี้พี่ยามอยู่ในจอด้วยเห็นไหม
Yes sir
โอเค
เต้นตรงนี้เลยหรือ
ตรงนี้เลย
You know, ว่าฉันคิดถึงเธอ so pick up the phone, turn me on ที่ I've been through shit. Let me see your face. You know that I can wait. Oh ใจจะเป็นสีของเป็น baby ที่ไม่ต้องทำอะไร boy you feeling me ก็เราเข้ากันได้มันแบบกำลังดี I'm a better than you my baby T Boy, you are my baby T.
<laughs> ประมาณนี้นะจ๊ะ แล้วก็ที่เราติดค้างกันถือว่าน้องผมใช้คืนให้แล้วมาแล้ว ไอ้จ้องสวัสดีครับประมาณนี้ละกันนะจ๊ะ
เย้ สวัสดีคื อ
อะไร
ผมใจเย็นๆเลิศค่ะอุ้ยขอบคุณค่ะ
ประมาณนี้
Good, so lovely. Oh, thank you.
Lovely น
Lovely.
ี่
พี่
อะไรอ่ะ เต้นสวยมาก นั่นไง นั่นไง เต้นสวยเกิน เห็นไหมบอกแล้วมีแต่คนชอบเห็นไหม สวัสดีคนดูเท่าไหร่อ้วน
สวัสดีคนดู 147
117คน 117 117 140มาจากไหน117
114แล้ว
ใช่ สวัสดีนะจ๊ะ พี่อาร์มไม่เต้นหรอคะผมพี่อาร์มกระดูกกระเดี่ยวไม่ค่อยดีนะพี่อาร์มพักก่อนนะพี่อาร์มเพิ่ง
จริงเหรอ
This you must go ไปไหนแม่อยู่ไหน
แม่นะ
ใช่ outside
My mom is outside
ยับ
of the room.
จอบ
เกียปปี
ยับปี้สวัสดีด้วยนะครับสวัสดีสวัสดีสวัสดี
สวัสดีค่ะ
แต่เดี๋ยวอีกสักพักเราก็จะไปกันแล้วนะ เพราะว่า เราเฮ้ยแม่นุ้ยขอบคุณครับ
เฮ้ย ขอบคุณค่ะ
โอ้ยขอบคุณครับ
หง
หอมอันนี้คือพี่หลงพูดกับพี่อาร์มมานะครับบอกว่าคุณแม่แบบแม่นุ้ยเนี่ยระดับคุณแม่CEO ที่อยู่แบบต่างจังหวัดเลยนะ แล้วแบบพอเรามีงานอ่ะ ก็เข้ามาหาพี่หลงอย่างเงี้ยแล้วเราเนี่ยพี่หลงใช้คำว่า ดูสิระดับคุณแม่ CEO ยังลดตัวลงมาเพื่อเสียเวลามาหาพวกเรา หอมดูพี่หลงพูดดิโหนี่ระดับคุณแม่เลยนะคะมีมีใหญ่เลยนะเข้าใจไหมสวัสดีค่ะก่อนขอบคุณมากนะคะสำหรับห่งเมื่อกี้
สวัสดีคะ ฮิฮิ
โอ้มากขอบคุณมากนะครับ
เคิร์ช
นี่แม่ขำเลย ระดับ CEO ไว้นี่เห็นอาจจะมี22กับ28นะจ๊ะอาจจะมีงาน
พี่อาร์มต้องเต้นเบบี้ทรี
พี่อาร์ม มาหวังว่าจะได้เจอคุณแม่นะคะพี่หลงพูดเกินไปจำได้ไหมล่ะวันนั้นน่ะตอนที่เราไลฟ์ด้วยกันน่ะแล้วน้องอาร์มจะได้เจอแม่นุ้ยหรือเปล่า
คือ นี่
น้องอาร์มจะได้เจอแม่นุ้ยหรือเปล่าพี่อาร์มต้องเต้น Baby
พี่อาร์มต้องเต้น ทรีลงต๊อกต๊อก
Tree ลง TikTok ละ ผมเคยเต้นแล้วแต่ว่ามันก็ นะมันก็นานมาแล้ว
เมื่อกี้ หนูเพิ่งฝึกเต้นไปเองเป็นเต้นอะไรจูกระปีจูจะกระจูจีจีจูจีจูจะ
นะ
โวยซูบดีจูจะ
เรียกอะไรตัวจะมาตีตู้ตาแบบว่า ไปแน่นอนครับลูกโอ้โหรอเจอมามีนะคะรอเจอคุณแม่นะ นี
หนูไม่ได้ไปห่นูอาจจะไม่มีบัตร
ไม่เป็นไร เดี๋ยวพี่ยามกลับมาหา
ถ่ายรูปรวมให้ด้วยนะ
ได้
No. Yes.
เพลงอะไรนะ นี่มันพูด
เพลงจีก็จะปีจุ้มจะ
หิมะรวมรสผลไม้มาและไอ้ยำ
ปีเดปตีตุ้มตา
ยินลียึดเมืองสุรินทร์
Esto se fue mundial.
นี่ไง
A mí hay que bailarme todos los días, tú no me puedes pichar. Yo sé que te va a gustar, tú te pones de espalda, que tu papi se quiere vaciar. Y es que esto se fue mundial. A mí hay que bailarme todos los días, tú no me puedes pichar. Yo sé que te va a gustar, tú te pones de espalda, que tu papi se quiere vaciar.
เดี๋ยวเอา ลง
Yo te doy lo que tú quieras,
แอปลุงด้วย
นี่ไง 22 28ใช่แล้วครับมีจะไปใช่ไหม2
ทุกคน
วันเลยเหรอ
อือฮึ Uncle First Crazy Phrase Santi from
อะไร ไปนอนแล้วนะใกล้เปิดเทอมแล้วของเปิดเทอมวันไหนนะ
เทอมวันที่29
วันที่19อ้าวเหรอใกล้เปิดเทอมแล้วนี่
Yes sir.
วันจะนอนดึกไม่ได้แล้วคนเดี๋ยวนี้จะต้องนอนไวนะครับทุกคนมันอาจจะไม่ได้ไลฟ์กันมาบ่อยนะน้องเหรอคะใช่ครับ
Hell ใช่ค่ะ
my sister นะ ปกติแม่ไปทุกงานโอ้โหแม่ขับรถนานเลยเมื่อยไม่มีคนขับรถหรือยังเดี๋ยวผมไปขับรถให้แม่ไหม แบบเดี๋ยวผมเป็นคนขับรถให้แล้วแม่ก็นั่งสวยๆสบายๆบอกข้างๆไปเลยว้าวน่ารักขอบคุณมากครับ
โอ้โห
ขอบคุณค่ะหรือยัง
ขอบคุณค่ะ
นี่เอางี้ดีกว่าแม่นุ้ยนั่งสบายๆสวยๆนั่งอยู่ข้างเบาะเดี๋ยวแบบแบบลูกชายคนนี้แบบ
อุ้ย
โอ้ยตกใจ เดี๋ยวผมขับรถให้แม่เลยให้มีนั่งเลย วันนี้พี่อาร์มน้องข้าวหอม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ใครที่จะนอนนะครับก็ฝันดีนะครับส่วนเราอีกนิดนึงนะ
ใช่
แม่นุ้ยยังไม่นอน So cute thank you ค่ะสวัสดีคนดู70คนเลย
ไป
ไอโชว์นิดนึงโชว์นิดนึงสิ
อีกแล้วอ่ะ
simple simple
ซิมเพิล
Esto se fue mundial. A mí hay que bailarme todos los días, tú no me puedes pichar. Yo sé que te va a gustar, tú te pones de espalda, que tu papi se quiere vaciar. Y es que esto se fue mundial. A mí hay que bailarme todos los días, tú no me puedes pichar. Yo sé que te va a gustar, tú te pones de espalda, que tu papi se quiere vaciar. Yo te doy lo que tú quieras, báilame en el tubo. Suave. Yo te doy lo que tú quieras, báilame en el tubo. Suave.
ว้าย ไอ้ไม่ได้ข้าวหอมนาวเหรอ
It's ข้าวหอมนาว
นี่ไงเชียร์นะก็อุ๊ยขอบคุณพี่มินนะครับ10 TikTok แน่
ติ๊กติ๊กตอกติ๊ก
10 TikTok
ติ๊กตอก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 นี่ไง
ตอก TikTok TikTok ฮะ 10 อันเลย I love TikTok นะครับ TikTok ถ้าบอก TikTok ใครมันจะเข้าใจไหมว่าเป็น TikTok
ตอกตอก
ต๊อกต๊อก love นะครับ love you love you love everyone เลย
Yes ให้มาพูดคุยก่อนได้นะคะ
ยอ ยอ
เหมือนไหม
Esto se fue.
เหมือนไหม
And if you hear this song, then go and bend your back, go and bend your knees, baby, shake it to the max.
ได้ปะ
The DJ please turn up the bass to the max. Please just rewind, let me shake it to the max.
What grade เข้าห้อง in
is ข้าวหอม in
this year gonna grade 4 now. Yes.
ไหน Hi Hi Hello Hello
Hello, hello.
อุ้ยคนติดตามใหม่ด้วยนะจ๊ะทุกคนเดี๋ยว
Follow.
อีกสักแป๊บผมก็ลงมาแล้วนะเอาเหรอ Your friend ครับพี่มิน
จุมจุบจีจุ้มจะ
จิมจะปจีจุ้มจ่าอะไร
เพลงเมื่อกี้
จิมจะปจีจุ้มจ่า
ทุกคน
And if you hear this song, then go and bend your back, go and bend your knees, baby, shake it to the max.
ไม่เห็นมันนี้หลายรอบแล้วเพลงเนี้ย
The DJ please
แต่ไม่
มัน
turn up the bass to the max.
เข้าใจ
กำลังฮิตไงไปซ้อมไหม
Please just rewind, let me shake it to the max.
คนต่างชาติยังเต้นเลยเพลงเนี้ยทุกคน
ตัวเล็กน่ารักมาก
ขอบคุณค่ะ
ผมหล่อผมตัวเล็กนิดเดียวเองเห็นไหม วันนี้ผมไปเล่นหน้าท้องมาเจ็บท้องเหมือนซิกแพคจะขึ้นเฮ้ยพรุ่งนี้เดินทางเช้าไหมครับเดินทางปลอดภัยนะเดินทางเช้าครับต้องตื่นเช้าแต่ตอนนี้ผมยังไม่ได้ลุกไปอาบน้ำทำอะไรเลย
ทุกคน ขอฝากแอปลุงได้ไหมอ่ะ
แอปลุง
ขอฝากได้ไหม
น้องข้าวหอมเหรอ
ใช่
สำหรับแอปลุงน้องข้าวหอมชื่อว่าอะไร
ชื่อว่าพิมลพัฒน์จำปาสินมีตัว
สเปลออกมาสะกด
PIM
Slowly
P
R
R M
Yep
L
R
A
A
P A T
P A T พิมรพัฒน์
N space
Yep
J U M
Yep
P A S I N.
Yeah Good job Good job Good job ก็คือฝากแอปลุงน้องน้องข้าวหอมด้วยนะครับ
เย้ <laughs>
มาช้า
ใช่
มาช้าไหม มาช้าเพราะว่าเดี๋ยวผมอีกสักแป๊บผมก็ลงแล้วเพราะว่าผมยังต้องไปพักผ่อนนะจ๊ะพรุ่งนี้ต้องบินแต่เช้านะ อยากได้ ให้น้องอะไรน้องเอ้ย screenshot เหรอ แล้ว screenshot น้อง
Screenshot คือ
แบบประมาณว่ารูปภาพอะไรเงี้ยช็อตหอม น้องอาร์มและน้องน้องจังอะไรเงี้ยได้เลยเหรอ
ได้เลย
จริงเหรอ
ได้เลย
You are so good.
Thank you.
มันเริ่มดึกแล้วว่าทุกคน
คนนี้ยังไม่ได้อาบน้ำเลยด้วยซ้ำไปอ่ะ
ทำไมล่ะ
พรุ่งนี้ต้องบินด้วยไง
แล้วทำไมล่ะ
มันก็ต้องนอนแล้วไง
อย่าลืมพาพี่หงไปโอ้ผมก็ผมจะได้เที่ยวก็คงนู่นแหละครับ ช่วงวันท้ายๆเพราะว่าผมต้องถ่ายซีรีส์ด้วยควบคู่ไปด้วยนั่นเอง แต่ว่าไม่เป็นไรครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้หาเวลา
ไม่ต้องห่วงนะครับ แม่เดี๋ยวผมคุมพฤติกรรมพี่หลงเอง
อู
ผมจะไม่ให้พี่หลง้ดื้อหรอกโอเคนะครับ ใครจะดื้อใครจะคุมใครก็ต้องดูอีกทีนึง ซึ่งผมไม่ดื้อแน่นอน
น่ารักมาก ค่ะ
ซึ่งผมไม่ดื้อแน่นอน อืม
หนูมาช้าไหมพี่อาร์ม
หนูไม่ได้มาหนูไม่มาช้า หนูมาช้าช้า เพราะพวกเราสองคนกำลังจะลงแล้วนั่นเอง
โอ้โห Yes sir. Yes sir. ฝากไปกดติดตามแอปรุ้งกันหน่อยนะ
ใช่ของน้องสาวผมเองไว้ น้องก็จะลงคอนเทนต์เยอะแยะเลย
ใช่เดี๋ยวพรุ่งนี้จะทำคอนเทนต์กับพี่อาร์ม
หืม
จะเต้น
หืม
อันนี้บอกมาก่อน
ฮะทำไมพี่ยามไม่รู้
พี่อาร์มเต้นกับหนูเมื่อกี้ไง เอาอันนั้นเลย
ไม่เอามันคนกลางสนามบินน่ะแล้วคนมันก็เยอะว้ย
ไม่เป็นไร เราเป็นดาราเราต้อง
เป็นพี่น้องกันเหรอคะ เป็นพี่น้องกันครับผมเป็นน้องนะครับนี่เป็นพี่
ใช่ค่ะ มันก็พี่ก็ต้องตัวสูงกว่าสิคะ
นี่น้องก็ต้องอยู่แค่นี้ใช่ไหม น้องก็ต้องอยู่แค่นี้
The see me สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
อ๋อ สวัสดีค่ะ หนูชื่อข้าวหอมนะคะ
ใช่ครับ
ชื่ออะไรพี่ชื่ออะไรคะ
ทุกคนชื่ออะไร ทุกคนชื่ออะไรกัน
ฮะ ทุกคนชื่อ ยังไงดีคะ อันนี้จะเป็นหนูชื่อข้าวหอมนี่ชื่อพี่อาร์ม
ใช่ครับ
แนะนำตัวหน่อยพี่อาร์ม
ผมชื่อ Arm Chaiyapatt จำปาสินนะครับ
ตอนนี้มีซีรีส์หรือเปล่า
มีนะคะฝากไปติดตามดอนเอ้ยไม่ใช่ด็อกเตอร์ไม ส่วนผมนะครับน้อง Arm เองนะครับ คู่กับพี่หลงลีนั่นเอง
โอ้ หนูคู่พี่หลงพี่อาร์มคู่พี่หลงเหรอ
ใช
จริงเหร่อ
โอเคกลับไปเป็นปกติดีกว่า
แล้วไงต่อชื่อ ทำไมเหนื่อยล่ะเหนื่อยแล้วเหรอหืม
ยิ้มแก้ม
เหนื่อยแล้วเหรอ
แบบปีมาเลย ยิ้มแก้มแบบ
เป็นพี่อาร์มมันต้องพี่อาร์มมันยิ้มแก้มปีเหรอหุ้ย
ปวดเกมอ่ะ
เป็นพี่อาร์มต้องยิ้มแก้มปีเหรอหืม
แต่เอาไม่ได้ยิ้มแก้มปีหรอก
แล้วทำไม
แต่ว่าหนูยิ้มทุกไลฟ์เลย ทุก
ดีแล้วเก่งมาก
ใช่ก็เลย มันนิดนึงนิดนึง
เฮ้ยมันมีเป้าหมายอะไรเนี่ยเป้าหมายสายฟ้าแลบ
ฮะ
นี่ เป้าหมายของวันนี้อะไรเนี่ยไม่รู้เหมือนกันพี่อาร์มก็เพิ่งทำครั้งแรก มันคืออะไรอ่ะ ผู้ให้ของขวัญอ๋อที่ค่าขนส่งไอศครีมโคนมายังไลฟ์นี้อ๋อมันคือ challenge เหรอ มันคือ challenge เหรอ จริงไหม รู้
ก็น่าจะจริงนะมันเห็นแล้วบอกว่าผู้ให้ของขวัญ
นี่รู้หมดทุกอย่างไม่รู้อยู่อย่างเดียว
คือ
ไม่รู้เรื่อง
บอกใครคะ
บอกหนูแหละ
เอ้า เฮ้ยมีคนนึงแล้วพี่มิน
นี่ไงพี่มีนอุ้ยแม่นุ้ยขอบคุณครับ
เอ้ย สวัสดี สวัสดีเฉยเลยขอบคุณค่ะ
สวัสดี ขอบคุณครับมีอันนี้มีพี่อาร์มเอง ขโมยแล้วแย่งไม่ แย่งตัวดึงตัวมา เพราะว่าพี่อาร์มจะเป็นคนขับรถให้
คนขับรถ
ใช่ขับรถให้แม่นุ้ยอะไรเนี่ยพี่อาร์มพูดอะไรเนี่ย เหนื่อยแล้วทุกคนผมยังไม่ได้อาบน้ำเลยพี่น่ารักจังโอ้ยขอบคุณครับ
ก็ ทุกคนเราปิดไลฟ์ตอนกี่โมงดี
เนี่ยเดี๋ยวสักพักก็ลงแล้วเนี่ย
ตอนนี้เราทำมาประมาณกี่โมง
เราอันนี้เรามาไลฟ์อีกรอบหนึ่งแล้วประมาณ30 นาทีแล้วนั่นเอง
ใช่
ใช่แล้วประมาณ
ก็ประมาณ
พี่ชายนอนตอนไหนครับเดี๋ยวเสร็จจากไลฟ์ใช่ไหมผมก็ต้องไป
อาบน้ำ
อาบน้ำ
แล้วก็ sleepy
แล้วก็จัดของอีกสักนิดหน่อยเพราะยังไม่ได้ใส่ของในกระเป๋าเลย
อ๋อใช่หนูอยากช่วยพี่อำจัดด้วยแต่ว่าหนูก็ต้องนอน
ใช่แล้วก็นิดนึงก็ไปจัดของเสร็จแล้วก็ค่อยเข้านอนนั่นเองนะครับเพราะว่าวันนี้ตอนแรกกลับมากะจะทำอะไรสักอย่างแล้วแต่ว่า เหนื่อยน้องสาวก็มานอนด้วยก็มาไลฟ์กับน้องสาวก่อน
ทุกคน
ใช่แล้ว
เรามีอะไรจะบอกนะ <laughs> เรา อ้วนขึ้นอ่ะ <laughs> เราขึ้นมา2-3
ทำไมอ้วนขึ้น
กิโลเลยโอ้โห
จริงเหรอ คือตอนเนี้ยผมอ่ะ
ผมอ่ะ
ต้องคุมผมอ่ะ อะไรอ่ะ
กระแหละสุดสิ
อุ้ย ผมอ่ะต้องคุมอาหารนะแต่ว่าของกินอ่ะมันมีเต็มห้องเลยทีเนี้ย
ฟู้ดซัพพอร์ตไง
ไม่ใช่หมายถึงว่าของกินในห้องนี้ที่แม่เอามาจากเรวดีไง
อ๋อใช่
ใช่น่ารักมากขอบคุณครับพี่โมโม่
โมโม
น้องน่ารักมากค่ะไม่รู้พี่โม นอนดึกจังไม่เนี่ยเดี๋ยวนอนแล้วเดี๋ยวน้องก็นอนแล้วเดี๋ยว่อ่ะอีกลงอีกอ่ะ
ใช
2 minute ไหม 3 minute 4
2 3 minute
two ท้า
2 3 minute
two 3 minute คืออะไร มาเที่ยวภูเก็ตบ้างค่ะไปไหม
หนูเคยไปแล้ว
จริงเหรอ
ใช
ทำไมไม่ชวนพี่อาร์มพี่อาร์มยังไม่เคยไปเลย
่ หนูไป อันนี้ถ่ายหนัง
อ๋อมาถ่ายหนังแล้วนะเล่นเรื่องอะไรตอนนั้น
เรื่อง Don't Sleep ค่ะ
ดอนสลีจะเป็นภาพยนตร์ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
หอมเล่นเป็นอะไรครับ
หนูเล่นเป็นอะไรนะจำชื่อไม่ได้แล้วเนี่ย <laughs> โอ้
อ้าว
ชื่อซินชื่ออะไรนี่แหละ
เขาคือใคร
เป็นหนูเป็นน้องสาว ของพี่เบล พี่เบลก็ ชื่อพี่เบล รับบทเป็นพี่เดียวแต่ชื่อจริงอีกชื่อของเขาจริงๆอ่ะ <laughs> ชื่อนักแสดงอ่ะ ชื่อว่าพี่นินนา
แม่เขาคือใครเล่นเป็นอะไรตอนเด็กของใครของนางเอกเหรอหรือเล่นเป็นอะไร
จะ ใช่ตอนเด็กของนางเอกอะค่ะ
นั่นแหละสวัสดีคนดู80คนด้วยฝันดีนะครับฝันดีครับเดี๋ยวพวกผมก็ลงกันแล้วฝันดีนะสำหรับใครที่จะเข้านอนก็ฝันดีนะจ๊ะ
วานีกูดไนท์
จะว่าให้พวกผมมาส่งนอนนั่นเองนะจ๊ะ
น้องน่า
นอนน่ารักมากค่ะอุ้ยขอบ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ
อื้อหือขอบคุณนะคะ แล้วพี่ล่ะผมมีแต่น้องสาวเนี่ยตายละ
พี่ก็มี
พี่ก็แอบน้อยจงน้อยใจมันก็มีบ้าง
ไม่ก็มี
มีอะไรบ้าง
มีอันนี้มีเขาชมพี่ก็น่ารักมากเห็นไหม ก็ไม่เคยเทงเพศหรอก
แหมดีน่ารักมากชื่นใจชื่นใจ
ชื่นใจชื่นใจ โลโก้นี้เลย
อะไร มันถึงชื่นใจเหรอสติกเกอร์เหรอชื่นใจมันคือร้านอะไรอ่ะอ้วนพี่ยังไม่เคยไป
ใช่ เป็น
ร้านไอติม
ไม่ใช่ร้านไอติมเป็นร้านพวกชานมชีสอะไรอย่างนี้อร่อยมาก
ร้านของหวาน ของคาว อ๋อชานม ไม่เห็นมาแบ่งพี่อาร์มเลย
หนูติดเพราะว่าหนูต้องรู้อยู่แล้วว่าวันนี้ต้องชื่นใจ
ไม่แล้วไม่เห็นต้องมาแบ่งพี่อาร์มเลย
ต้องพูดชื่นใจ มันหมดก่อนมันอร่อยเกินไป
นี่ไงพี่ก็มีน้องสาวเหมือนกันค่ะน้องสาวชื่อน้องหมวยอุ้ยจริงเหรอ
หมวย
ห่างกันกี่ปีครับ
อาหมวยนี่ค่ะไม่ได้ตั้งใจ อาหมวยนี่ค่ะไม่ได้ตั้งใจ ไม่ชอบใช่ไหมขออภัยที่ไม่ดี อามวยนี้ค่ะไม่ได้ตั้งใจ
หมวยก็หมวยนี่ค่ะไม่ใช่เหรอ โซคิวติดตามอยู่นะคะโอ้ยขอบคุณมากค่ะแล้วสรุปห่างกันกี่ปีนะคะพี่แนนซี่เหรอ
อุ้ย โอเค
อืม
ไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวสักพักก็นอนอ่ะทุกคนไม่ต้องเป็นห่วง
อุ้ย ใช่เดี๋ยวเรา จะไปนอนกันแล้วนะคะ
เห็นใครๆก็บอกว่าคนนั้นรักชอบเอาใจใจ
น้องสาวอยู่ม.5ไม่อ๋อหมายถึงว่าห่างกันกี่ปีคะแล้วพี่ล่ะอะไรอย่างงี้ ใช่ไหม
เย้
หอมบอกไปซิหอมอยู่มอะไรพูดไปเลยลูก พูดไปเลยอ้วน
ไม่หนูไม่ได้อยู่มอ
มอะไรพูดไปอยู่มนี่แหละบอกไปโตแล้วเราอะ อยู่ม.4ใช่ไหม
ใช่ค่ะ ยูมาชี
ม.4อะไรป.4อะสิไม่ว่า
ยูมาชี Yeah
อืมดีครับน้องดีครับ มีใช่แบบนี้จังเพราะคู่เราตีกันทุกวัน
วันนี้ใคร
<laughs> มาที่มีอยู่ก็ชื่นใจก็โอเคแล้วนั่นเอง
อุ้ยสำหรับขอบคุณสำหรับคู่เดตาเบิร์ดด้วยนะคะ
เป็น FC จ้าขอบคุณมากครับ Thank for follow นนจ้า follow อืม
Follow follow
โอเคทุกคนพอหอมปากหอมคอนะเดี๋ยวผมจะลงไลฟ์แล้ว
ไม่กล้าลงไลฟ์
ทุกคนเดี๋ยวผมจะลงไลฟ์แล้วนะ
ไม่กล้าลงไลฟ์ ยังไม่ลงได้ไหมอยากเล่นอยากเล่น
พี่จากภูเก็ตได้เลยครับไว้วันไหนไปภูเก็ตแล้วเราค่อย run เนาะโอเคไหม เฮ้ย
กากเพชรเต็มหน้าเลย
ครับพี่ยาม ก็นี่ไงก็ได้มาจากหนูหนูอะไรโอเค love you นะ
หนูไทย Love you too
Love you too
ไม่พี่อาร์บอก love you too นะ
love you love you too
Love you three
love you too นะครับ
<laughs>
ส่งคอกี้เพื่อเป็นการบอกฝันดี
พี่อาร์มชอบคอกี้
ไม่ใช่
เอาเหรอ
พี่อาร์มชอบ พูดได้ไหม
พี่อาร์มชอบอะไร นี่แหละ
พี่อาร์มอ่ะต้องคู่กับ GPS รู้ไหมพี่อาร์มต้องคู่กับ GPS รู้ไหม
ไม่รู้
หนูต้องบอกว่าทำไมคะเอาใหม่เอาใหม่
อ๋อโอเค
ข้าวหอม
คะ
หนูรู้ไหมว่าพี่อาร์มต้องคู่กับ GPS
ทำไมคะ
เพราะพี่อาร์มชอบหลงไง
พี่อาร์ม
หลงทางก็เลยต้องคู่กับ GPS นั่นเอง
จริงเหรอ
พี่อาร์มอายุกี่ปีครับปีนี้21ครับผม
จริงหรือเปล่า
ปีนี้21แล้วแต่ว่าตอนนี้20อยู่ยังไม่ถึงวันเกิดที่29สิงหานี้ก็21แล้ว
คือหรอ กรี๊ด
กรีดรุ่นเดียวกันเลยค่ะครับผมขอบคุณครับ
กรี๊ดนี่สาววาวใช่ไหมคะ
ไม่ก็
จะขิด
คู่กับ GPS เพราะพยายามชอบหลงไงหลงทางมันก็เลยต้องแบบต้องดู GPS เพื่อไม่ให้หลง
มันเหมือน ใครบางคนนะ
เออฮะ อะไรนะ
ว่าตอนนั้นเพิ่งพูดไป ว่าหลงอะไรอ่ะ
หลงอะไรจ๊ะ มั่วก็ไม่มีอะไรก็พยายามบอกเฉยๆว่าเออลูกพี่เหรอครับไม่ใช่ครับอ๋อนี่น้องสาวครับเป็นน้องสาว
Yes sir เหมือนเหรอ
เหมือนสิพี่น้องก็ต้องเหมือนกัน
อันนี้ไม่หนูไม่โดน <laughs> อันนี้ไม่มีเอฟเฟกต์ ใช่ไหม อันนี้มีเอฟเฟกต์
มีพี่ยามก็ไม่มีเอฟเฟกต์อะสิ นี่ติดพี่ยามแล้ว
อันนี้หน้าขาวจังอ่ะ
อ๋อดีมันเป็นเพราะฟิลเตอร์หรือเป็นเพราะเรา
<laughs>
มันเป็นเพราะฟิลเตอร์เป็นเพราะเราหน้าขาวเอง ครับผม รับทราบรู้เรื่อง โอเคทุกคนเดี๋ยวเราไปเจอนะแก้มน้องช้ำแล้วอุ้ยใครทำ ใครทำหนูบอกพี่ยามเดี๋ยวพี่ยามจัดการให้ใครทำ
ไม่มีค่ะ
ไม่มีค่ะ โอเคทุกคนประมาณนี้
แล้วทำไม คนดูถึงต้องเพิ่มตอนเวลาที่เราจะลงไลฟ์ด้วย
เพราะอะไรเพราะว่าเรา อยากคุยกับคนดูไงมันเสียดายใช่ไหม
ใช่ย่อเข้าชมทั้งหมด
ง่วงแล้ว ง่วงแล้วไปอาบน้ำดีกว่าอาบน้ำจากกระเป๋าก็เข้านอนดีกว่า
จะซีเมีย
ไอติดเพลงแล้วหนอ
จะซีเมียเราเขาจะ ทำตาหลี
ตาเลยมองนิ้วอย่าง
มันต้องเอามอง ทำได้ไหม
นี่เหรออ่ะ
นี่พี่อาทำแบบ แต่ซีเมียนะจ๊ะ
โอ้ยเจ็บตา พี่แอมทำน้องแก้มช้ำแล้วไม่ใช่นะครับ หมายถึงจุ๊บแก้มน้องจนช้ำแล้วค่ะน้องน่ารักนั้นสวัสดีค่ะกดพี่กดติดตามกลับทำไมโอ้ยสวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนเลยนะจ๊ะแต่ว่าทุกคนนี่ผมจะลงแล้วนะ ขอบคุณ follow ใหม่ด้วยนะจ๊ะ
หนูเคยเห็นในต็อกต็อกอันหนึ่ง
เห็นว่าไงครับ
เขาอ่ะจะใส่แจ็คเก็ตอะไรไม่รู้แล้วเขาก็จะลูบหลังลูบหลังกันเร็วๆๆๆแล้วเขาก็จะทำแบบนี้แล้วไฟฟ้าสถิตแบบ
อือฮึ
เห็นอะแบบเป็นเส้นสายแบบนี้เลยอะ
ก็ไฟฟ้าสถิตเพราะว่า
ไม่ใช่อย่างนั้นเลย
อ๋อคือพูดแค่นี้
แบบปุ๊บปุ๊บปุ๊บเสร็จแล้วก็ จะ
ทำตาเหล่ใหม่อ้วน
The see me and the
นั่นอะไรสิ
ทุกคน
ทำพร้อมกัน
เนี่ย
หนึ่งสอง
อย่าบอกนะคะว่าจะเอาไปลงอะ
อ่ะ
<laughs> เอาไปลงโซอ่ะ
นายหอมทำแล้วเหรอหอมเหมือนไม่ทำเลย แคปแล้วค่ะโอ้โห ไวมาก สวัสดีคนดู120คนนะเดี๋ยวเราจะลงไลฟ์แล้วนะทุกคน ยังไง ไว้ผมมาไลฟ์ใหม่นะจ๊ะ
อุ้ย
อุ้ยขอบคุณครับพี่ม
คีรั
น thank you ครับ
บฝนหัวใจ
thank you หอม thank you หอม ครับ ไปแล้วทุกคนบ๊ายบายหอมลงไลฟ์ให้พี่อาร์มหน่อยทำไงต้องลงไลฟ์ต้องทำไง
หนูรู้อ๋อนี่ไง
อ่า
โอเคเอาใหม่กดตรงนี้ก่อน
โอเคเดี๋ยวจะลงไลฟ์แล้วนะทุกคน